เป็นหมวดผักและผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วย C cat นะ กรรมการพิเศษมายืนข้างนุ้ยฮะ กรรมการพิเศษเชิญฮะ โอเค แต่ละคนจะต้องพูดสลับกัน เวปอจ๋า Phutatchai ฮะ แต่ละคนจะต้องพูดสลับกัน มีเวลาให้ สาม วินาที ถ้าเกิน สาม วินาที ใครจะเริ่มก่อน คุณเลือกได้
ก็ได้ผม
โอเค นี่ Phutatchai เริ่มก่อนนะ เวปอพร้อมนะ โอเค กรรมการพิเศษอยู่ตรงนี้นะ มีอะไรผิดพลาดคือตรงนี้เลยนะ วิธีการคือถ้าตกรอบ นอกจากไม่ได้ของแล้ว คุณต้องออกจากสยามสแควร์ ภายใน ห้า วินาที พูดเล่นฮะพูดเล่น ถ้าพร้อมแล้ว นุ้ยจะนับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เชอรี่ครับ
เชอรี่
เอ่อแครอทค่ะ
แครอท
Cucumber ครับ
cucumber หนึ่ง
Coconut ค่ะ
coconut โอ้โห เก่งมาก
เอ่อ chili ครับ
chilli หนึ่ง สอง
แคนตาลูปแคนตาลูป
สาม
แคนาดา
ใครตอบเมื่อกี้ใครตอบ ใครตอบเสียงดังมาจากไหน เสียงดังมาจากไหน ได้ไหม ยังได้อยู่เหรอ พวกเธอรักกันพวกเธอรักกัน
ได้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 
แค่แต่รูปได้ ต่อฮะ โอ้ ภูธัชชัยฮะ หนึ่ง สอง
ยอมครับยอมครับยอมครับยอม
สามโอเค ภูธัชชัยแพ้ นะครับ เวปอ ชื่อจำยากที่จำชื่อคนไม่ได้ เวปอ เป็นผู้ชนะปรบมือกับเวปอ พาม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  เป็น sleep mask นะครับ จาก Phutatchai นะครับ น่ารักไหม น่ารัก ปรบมือกับเวปอครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไป Jinwook ฮะ คุณจะต้องเลือกนะฮะว่าใครจะได้เล่นเกมกับคุณครับ Jinwook
ได้ครับ
ใครดี ใครดี จะเป็นหมายเลขไหนดี ใครอยากเล่นเกมกับ Jinwook ยกมือขึ้น เมื่อกี้ยังเชียร์ Khunpol อยู่เลยนะ นะ คุณนะ รู้นะ รู้นะ จับตาดูตลอดนะฮะ ดีเจนุ้ยจับตาดูคุณตลอดนะฮะ เออ แป๊บนึงนะ แค่จับแค่นี้ทำไมต้องใช้กำลังใจมากมาย Jinwook
ตอนแรกไม่รู้ว่าต้องหยิบอะไรนึกว่าต้องหยิบลูกกระสุน
เม็ดโฟมอันนั้น Jinwook มันยากไปอะ
ยากยาก
ให้จับแค่เม็ดโฟมอะโอเค หมายเลขอะไรฮะ Jinwook
เอ่ออิชิบิ
อิชิบิยี่สิบสองฮะ ยืนขึ้นแล้วมาตรงกลางฮะ Jinwook ครับ เชิญด้านหน้าเลยฮะ
ได้ครับ
เออ ยี่สิบสองชื่ออะไรจ๊ะ ทำไงดีถึงจะหายโกรธเรื่องนี้ ไม่ได้โกรธอยู่แล้ว ชนะเลย ให้ชนะเลย แข่งเกมสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน Jinwook ฮะ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ปอดใหญ่ได้เปรียบ อ่า เพราะเกมนี้คือเกมที่จะต้องลากเสียงคำว่า Garnier Night Serum ให้ยาวที่สุดถ้าชนะรับของจาก Secret Box Garnier ของ Jinwook ไปเลยโอเคไหมจ๊ะ พลอยเข้าใจนะโอเคพลอยเข้าใจแล้วโอเค Jinwook เข้าใจไหมฮะต่อใครเดี๋ยวใครเริ่มก่อนเนี่ยใครเริ่มก่อน
พร้อมกันไปเลยดิ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
พร้อมไปเลย
อ๋อมันเริ่มคนละรอบครับไม่ใช่รอบ
ใช่ใช่ใช่เล่นคนละเล่นคนละที
พร้อมไปเลยดิ
เลยครับ
เล่นคนละที
อ่า
ยังยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ คุณชนะคุณเลือกใครจะเล่นก่อนให้เขาหรือเรา
อ่าเริ่มอยากเริ่มก่อนไหมครับ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เขาไม่อยากเริ่มก่อน จะได้เล่นไหมวันนี้จะได้เล่นไหมเล่นนะโอเคเขาเขาไม่อยากเล่นก่อนเนาะให้
นั่นน่ะสิ
Jinwook เล่นก่อนเนาะโอเค Jinwook คุณต้องเริ่มแล้วพูดคำว่าอะไรจำได้ไหม Garnier Night Serum และลากเสียงร่ำนะโอเคไหมโอเค
ใช่ ได้ครับ
Jinwook ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะสั่งเวลาโลกจับ เราอยู่แค่ตรงนี้นะโอเค ถ้า Jinwook พร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มฮะ
Garnier Night Serum จบแล้วจบแล้ว กี่วิอ่ะเมื่อกี้นานมากเลยนะ
จุดหกห้าวินาทีฮะนี่คือสถิติของ Jinwook พลอยมันไม่ใช่เรื่องยากของพลอยแล้วล่ะเขาทำห้าวินาทีนอกจากสั้นแล้วลูกคอเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะ เนี่ยอ่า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 
แรปเปอร์แรปเปอร์
แรปเปอร์เนาะโอเคเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น Jinwook
ก็ อยากให้เขาได้ครับ
ชนะโอ้ย
พ่อคนดีพ่อพระพ่อคนดีพลอยจ๋า
ไปทิ้งแล้วนะ
ผมไม่ กำลังใจเนาะ คุ้มค่าไหมวันนี้คุ้มค่าไหมคุ้มมากเนาะกำลังใจล้นหลามนะคำนี้ ชนะตั้งแต่คำแรกแล้ว ชนะตั้งแต่พูดคำว่า Garnier Night Serum แล้ว ยังไม่ทันลากเสียงเลยพลอยก็ชนะแล้วปรบมือกับพลอยครับ Jinwook มาดู
นะครับ
Secret Box ของ Jinwook กันดีกว่าว่าเป็นอะไรฮะที่จะมอบให้กับคุณพลอย
เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยอ่ะ อีแกโอะ
หมอน
ยังไม่
เอาไม่ออก
ดึงไม่ขึ้นเลยอ๋อ เป็นผ้าห่มนะครับจาก Jinwook นะเดี๋ยวรอรับท้ายงานนะครับเอาล่ะ
เบอร์แปดครับ
เอาไป next
ครับเลขแปด
แปดอยู่ไหนฮะแปดโอเคแปดจ๋าด้วยความที่พี่ต้องขออภัยจริงๆว่าพอยืนตรงนี้ปุ๊บมันบังกล้องรายการยืนประจำที่ได้ไหมเดี๋ยวให้เน็กเดินไปหา เน็กมาอยู่ตรงนี้เน็กมาอยู่ตรงนี้
มาด้านเนี้ยดีแล้ว มาด้านเนี้ยดีแล้ว
พี่ไม่ให้บัง คนโอเค โอเคชื่ออะไรจ๊ะ พูดใส่ไมค์ ฟิล์ม one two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  ใครปิดไมค์ดีเจนุ้ยเนี่ย ปิดอยู่ปิดอยู่เบอร์สามขอไมค์เบอร์สามเลขที่ลงท้ายด้วยเจ็ดแปดเก้า แต่ให้พูดคำว่าการนิเย่แทนยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
หก
กันนิเย่กันนิเย่
การนิเย่
สิบ
เออแบบนี้เข้าใจไหม
อ่า
เข้าใจไหมฟิล์ม
เข้าใจค่ะ
พร้อมสู้ไหม
ขอขอพูดหนึ่งประโยคได้ไหม
ได้จ้า
แพ้ให้เราได้ไหม
เอ่อเอ่อไม่ครับ ผมผมไม่เหมือนสองคนนั้นนะครับ
นอนมากี่ชั่วโมง
นอนมาประมาณห้าชั่วโมงอะ
ห้าชั่วโมงเพราะฉะนั้นสมองแล่นแน่นอนเจ็ดแปดเก้าห้ามพูด
ได้แน่นอน
ไปสิบเลย
ใช่แน่นอน
ต้องเป็นการนิเย่การนิเย่การนิเย่แล้วสิบเลยโอเคไหม
ได้
กรรมการของเราเพื่อความยุติธรรมในรอบนี้นะฮะ พี่มานี่ มานี่อันนี้ไม่ใช่เปาบุญจีนอันนี้จันเจ้า เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะเดี๋ยวเขาจะช่วยดูนะโอเค เน็กพร้อมไหม
ครับ ต้องปล่อยให้ฉุบก่อนไหม
เป่ายิงฉุบก่อนจ้ะ
อ่าครับ
ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนเนาะเป่ายิงฉุบหนึ่งสอง
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวออกกันไกล
สาม
งั้นเดี๋ยวผมออกกระดาษ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฟิล์มลูกเล่นเยอะมากเลย ฟิล์มเขามีลูกเล่นจริงๆอ่ะฟิล์มไม่เบาเลยอ่ะโอเคหนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบฮะ
หนึ่งสองสามอ่าอ่าให้พี่เลือกเลยครับ
เลือกเลยว่าใครจะเล่นก่อนใครจะนับก่อน ให้เน็กนับก่อนโอเค
ผมก่อน โอเค
เน็กพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะ
ครับ หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
กันนิเย่กันนิเย่
กานิเย่
สิบสิบเอ็ด
สิบสอง
สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
กานิเย่
กันนิเย่
กานิเย่
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
กานิเย่ อยากแพ้อยากแพ้
อ่า
แพ้ไม่ได้ของนะฟิล์ม เออ เออแพ้ไม่ได้ของอะไรนะ
ขอแพ้นะ ไม่เคยชนะใจได้เลย
โอ๊ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยโอเคจะให้
หัวใจ
โอ๊ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโอเคไม่เป็นไรให้ไหม ให้เนาะให้เถอะเนาะถึงจะแพ้แต่ก็ให้ครับโอเค
สนุกมากครับ
เน็กมาดูดีกว่าว่าเน็กจะมอบอะไรให้กับคุณฟิล์ม
อ่าของผมเป็น เอ้ย นี้
อุ๊ยอุ๊ยน่ารัก slipper รอตอนจบงานนะจ๊ะขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับฟิล์ม จะเป็นใครหมายเลขอะไร จะเป็นหมายเลขอะไร
หมายเลขสามสิบค่ะ
สามสิบอยู่ไหนจ๊ะ มาหายืนฮะยืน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  นะ Khunpol ตรงนี้ดีกว่ามาใกล้ชิดพี่เขาหน่อยแล้วเออ มาเถอะมาตรงนี้เถอะมาตรงนี้เถอะอ๋อ ซะหน่อยซะหน่อย ไหนๆมาแล้ว เอออ่ะโอเค เกมที่ทั้งสองคนจะต้องเล่นอ่ะชื่ออะไรจ๊ะยืลืมเลย
นนนี่
นนนี่นนนี่มาจากไหนจ๊ะนนนี่
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพอ่ะไม่บอกพื้นที่เลยนะฮะเขตไหนอะไรยังไง
รามอินทรา
รามอิน
ชอบมาก
ชอบมากเออ Khunpol เกมของ Khunpol และนนนี่ก็คือเกม พูดสิ่งของที่ต้องใช้คู่กัน สิ่งของที่ต้องใช้คู่กัน ยกตัวอย่างเช่น นนนี่ Khunpol อะไรแบบนี้ไม่อยากยกตัวอย่างอื่นเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปใบ้เพิ่มโอเคเข้าใจใช่ไหมที่ต้องกระเป๋าเย็นชอบ ชอบชอบชอบไว้ ใจตรงกันเหลือเกินเมื่อกี้ใครชนะ
ชนะฮะ
Khunpol ชนะฮะ ใครเล่นก่อน
ก่อนก็ได้
อ่ะ Khunpol เริ่มก่อนนะโอเค
อันนี้ผมว่าต้องผัดกันไปใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะ
อ่า booster serum กับ overnight serum
เอาอี ต่อเลยฮะของใช้ใช้คู่กัน
รองเท้า
อย่าช็อต
รองเท้า
กับอะไรอ่ะ ถุงเท้าเออรองเท้าถุงเท้า
เท้า
อ่าพระอาทิตย์พระจันทร์
อ่า
แปรงสีฟันยาสีฟัน
อ่า
เรากับเธอ
นนนี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้ นนนี่แพ้เหรอนนนี่ไปต่อไม่ได้เลยอ่ะคุณในฐานะที่คุณทำให้นนนี่ไปต่อไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบด้วยกันมอบของรางวัลให้กับนนนี่ฮะนนนี่ไปลุ้นนะฮะว่า Secret Box ของ Khunpol คืออะไรครับ
ของผมเป็นเอ่อ tumbler ของ เจ็ดแปดเก้าฮะ
ว้าวได้ tumbler ไปนะครับดีใจด้วยนะฮะ เอเอครับสุดท้ายแล้วจะได้เล่นเกม
สาม สาม
สิบสามสิบสามอยู่ไหนจ๊ะ สิบสามอยู่ไหนมาจ้าสิบสามยืนอยู่แถวๆนี้ได้ไหมไม่ให้บังกล้องนะเอเอพี่ขอเชิญเอมาตรงนี้ได้ไหมจ๊ะโอเค นี่ตรงนี้ไอ้ ชื่ออะไรเล่าก่อน
ชื่อฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มนะอ้าวชื่อเหมือนกันเลยอ่ะกับใครอ่ะนี่กับฟิล์มนี่รู้จักกันไหมจ๊ะ ไม่รู้จักเนาะอยากรู้จักไหม พูดเล่นแซวเล่นมาจากไหนจ๊ะฟิล์ม
นนทบุรี
นนทบุรีเนาะแถวนนทบุรีมีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
เวสเกต
เวทเกมฉันคือใครจะมีป้ายชื่อคนสำคัญเป็นชื่อศิลปินดาราเซเลบต่างๆนะฮะให้คุณทั้งสองคนใส่ไว้ที่หัวนะครับโดยคุณทั้งสองคนจะมีเวลาคนละหนึ่งนาทีซึ่งเช่นถ้า เอ เอ ได้เริ่มเล่นก่อน เอ เอ จะถามฟิล์มว่าให้ช่วยใบ้ให้หน่อย เช่นแบบว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เออเขาเขามีผลผลเล่นละครไหม เขาร้องเพลงไหม ฟิล์มก็ต้องใบ้แต่ทั้งสองคนต้องใบ้ความจริงเท่านั้น ถ้าสมมุติว่าเขาถามว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายแล้วเราใบ้เป็นผู้หญิง ถือว่าเราหลอก ถือว่าเราโกหกนะครับ สังคมจะไม่ให้ยอมไม่ให้การยอมรับฟิล์ม พี่จะโพสต์ไปใน Twitter เรื่องนี้แล้วติดแฮชแท็ก ฟิล์มบอกทำอะไรเนี่ย <laughs> ฟิล์มถามทำอะไรหนูเนี่ย เออ เอเอเข้าใจไหมฮะ
ครับ
เอาแค่สามสิบวิพอนะ คนละสามสิบวินะ ช่วยกันนะ โอเค ขอฮะ ป้ายชื่อเลยฮะ มาเลย อีกอันหนึ่งให้กับน้องฟิล์มด้วยฮะ ขออีกอันให้กับน้องฟิล์มฮะ อ๋อมาแล้วมา
ก่อนก็ได้
เราเป็นคนถามก่อนนะ โอเค เพราะฉะนั้นก็เปิดชื่อของ เอ เอ เลยฮะ อยากให้เห็นนะฮะ โอเค
โอ๊ยโอ๊ย
เอ เอ ถามรายละเอียดของบุคคลคนนี้กับฟิล์มได้เลย มีเวลา สามสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชายค่ะ
อยู่เจ็ดแปดเก้าหรือเปล่า
อยู่
กี่ขวบ
อืมกี่ขวบดีนะ
อยู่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 ตรงนี้หรือเปล่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อยู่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 ยี่สิบ
อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่ง
ว้าย ว้าย
ใส่เสื้อสีอะไร
ใส่
มันก็เหลืองมัน
ใส่เสื้อสีขาว
เน็กหรือเปล่า
ฮะ
เน็ก
หมดเวลาฮะเอเอหมดเวลาฮะหยุดก่อนฮะเอเอหมดเวลาแล้วนะ โอเค ยังไม่ตอบนะ เดี๋ยวตอบพร้อมกันตอนท้าย ฟิล์มจ๋าถึงเวลาของฟิล์มแล้วที่จะถามเอเอกลับบ้างนะฮะฟิล์มเปิดเลยฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มถามครับ
เออ
สามสิบวินาทีฮะอย่าดู อย่าดู ถามสิ ถามว่าของเราชื่อเราคือใคร
เออเป็น อยู่ตรงนี้ไหม
อยู่
อะอายุเท่าไหร่
แปดหรือเปล่า
อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
Jinwook แน่เลยเออ
ฝั่งซ้าย
อ่าตอบได้เลยไหมคะ
ได้เลยเหรอ
เฮ้ยทำไมมั่นใจอ่ะ
ยี่สิบนาทีเหลือสิบวิเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
อืมใส่เสื้อสีอะไร
โอ้มันเหมือนกัน
ห้าวิสุดท้ายนะเร็ว
สีพีคสีน้ำตาล
สามสองหนึ่งหมดเวลาจ้ะ
สีเดียวกันน่ะ
อย่าใจเย็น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  เดี๋ยวจะให้ตอบแล้วนะ โอเคนะ โอเคนะ
โอ้โลก
ให้เอเอตอบก่อน โอเคไหมเอเอ เอ
เอ้า
อ่ะอ่ะอ่ะไหนดู
เอ้า
เฉลยแล้วอ่ะ
เป็น Khunpol นะฮะเอตอบผิดในข้อนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมาลุ้นกับฟิล์มเลย ถ้าฟิล์มถูกได้รับของรางวัลไปเลย โอเคไหมนะ ฟิล์มตอบเลยหนึ่งสองสามตอบ
เอาแล้วใคร
ภูทัชชัย
เอ Phutatchai
อะไรนะไม่รู้อายุพี่ได้ไง
จิ
ใช่เหรอ เก้า หรอ
จินวุค
ฟิล์มตอบว่า
จินุก
Jinwook แล้วตะกี้ที่บอกว่า Phutatchai คือ
หนูล้อเล่น
หนูล้อเล่น เพราะฉะนั้น Jinwook เป็นคำตอบเท่ดูเลยถูก โอ้ยน่ารักเป็นพัชชี่ เอ เอ นะครับ จาก เอ เอ นะฮะ รอรับท้ายงานได้เลยยินดีกับทั้งห้าท่านที่เล่นเกมกับเราด้วยครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งได้ไหมฮะ
ไอ้กันซีนฉันยังไม่ได้ใส่เลย
น่ารักจำได้กับอีกแฮชแท็กหนึ่งคือ
กันซีน
อะไรวะ อะไรวะไม่ใช่แฮชแท็กนะ
กันซีนอะไรนะ
อะไรวะไม่ใช่แฮชแท็กนะ เออ โอเคสองแฮชแท็กนั้นนะครับ ตอนนี้ที่นุ้ยบอกไปแล้วว่าถ้า Unlock Mission สำเร็จจะมี moment สุดพิเศษมอบให้กับทุกคนด้วย และตอนนี้บอกกับทุกคนเลยว่า Unlock Mission สำเร็จแล้วจ้า ปรบมือหน่อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้า Unlock Mission อ้าว เริ่มเกี่ยงกันแล้ว อ่ะ Khunpol ก่อนนะ
ก็ช่วงนี้พวกเราก็กำลังอ่าฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัว DEBUT อยู่นะครับ ก็พวกเรา DEBUT ปีนี้แน่นอนครับ ขอบคุณครับผม
เย้ ปรบมือให้กับ เจ็ดแปดเก้า Debut Group เลยได้ไหมฮะ ความประทับใจแบบนี้มากันเจอกับแฟนๆเยอะขนาดนี้ ไม่เก็บภาพไปที่ระลึกไม่ได้แล้ว เชิดหน้าชูตาตัวเองขึ้นมา เพราะเราจะวีฟี่กันบนเวทีลงไปข้างล่างเลยน้องๆบนเวทีหันหลังเลยครับ
เห็นเห็นกล้องวายพี่ว่าเห็น
วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนของ เจ็ดแปดเก้า Debut Group จริงๆอะนะฮะ ขอบคุณผู้โชคดีทั้ง สามสิบ คนด้วยนะฮะ และแฟนๆ ทุกคนที่มาร่วม Secret Night ไขความลับหน้าใสไปกับ เจ็ดแปดเก้า พร้อมๆกันนะฮะ อีกหนึ่งช็อตครับ ช็อตนี้
วิดีโอป่ะ
ด้านหน้า สามสิบ คนกับหลังหันนะฮะ เพราะว่า กล้องจะถ่ายจากด้านหน้าขึ้นมาบนเวทีครับ โอเค เดี๋ยวหนูจะหลบได้ไหมฮะ ถือว่าเป็น group shot ที่แบบน่ารักมากๆเลย ถือว่าเป็น group shot ที่ประทับใจสำหรับวันนี้สำหรับงาน Garnier Bright Complete Overnight Booster Serum ของเราในครั้งนี้นะฮะ กับ Secret Night ไขความลับหน้าใสไปกับ เจ็ดแปดเก้า ครับ เรียบร้อยขอบคุณทั้ง สามสิบ ท่านครับ กลับประจำที่ให้หน่อยได้ไหมฮะ น่ารักมาก ๆ เลยวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าขอบคุณผู้โชคดีทั้ง สามสิบ ท่าน ขอบคุณแฟน ๆ ของ เจ็ดแปดเก้า Debut Group ของเราทุกคนที่มาให้กำลังใจน้อง ๆ กันถึงที่นี่เลยนะครับ ยังไง ก่อนจากกันไปนะครับนุ้ยขออนุญาตฝาก item ที่ต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้งไว้นะฮะกับคู่หูผิวไบรท์ช่วงเช้าเน้นบำรุงด้วย Garnier Bright Complete Booster Serum ที่เขาจะช่วยลดเลือนจุดดำจางไวใน สาม วัน และกลางคืนต่อด้วยกลางคืนเซรั่มฮะเขาจะบล็อกจุดดำเกิดใหม่ ให้ไม่ขึ้นมาโชว์บนผิวหน้า ใช้คู่กันรับรองเลยว่าสยบจุดดำได้เร็วขึ้น สอง เท่า ทั้งลดเลือนจุดดำบนผิวและปกป้องนะฮะป้องกันไม่ให้จุดดำขึ้นมาบนผิวหน้า รับรองเสียงให้กับ เจ็ดแปดเก้า Debut Group หน่อยแล้ว เย้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ